ทนไม่ไหวกับกระแสเซิร์ฟสเก็ตนะฮะสักมาเอาบอร์ดลงมาครับ ดูครับว่าขึ้นบอร์ดเนี่ยเวลาขึ้นคือเขาต้องขึ้นนี่ครับขา ได้ไหมไปไหม เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก๊อตจิแฟมิลี่กับช่วง
ก็จีขี้อ้วน
<laughs> วันนี้เอาอะไรมาอวดเพื่อนครับ
เออ
เซิร์ฟสเก็ตนะฮะ ก็คือ ทนไม่ไหวกับกระแสเซิร์ฟสเก็ตนะฮะเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยก็คือเหมือนกับสเก็ตบอร์ดนะครับต่างกันที่เซิร์ฟสเก็ตเนี่ย เป็นไงครับ
มัน
ไม่ต้องใช้ขาไถนะฮะไถสเก็ตบอร์ดมันจะต้องใช้ขาไถตลอดเวลาและนี่นะครับเราเป็นรุ่น S7 นะครับเป็นบอร์ดจีนนะครับราคาไม่แพงเอามาฝึกซ้อมหัดเล่นก่อนเดี๋ยวเราเล่นเป็นแล้วเราค่อยไปซื้อบอร์ดใหม่นะครับ
นี่ดูลาย
นี่ลายอะไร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 
ลายกาแล็กซี่
ลายกาแล็กซี่นะฮะก็คือหม่าม้าเป็นคนเลือกมานะครับแล้วก็หม่าม้าเนี่ย จะเล่นด้วย เฮ้ยจริงหรือเปล่าคน
ฟ้านั่นแหละ
หลา
แล้ว
คนเป็นอัมพาตเนี่ยคิดว่าจะเล่นได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าหม่าม้าเนี่ยจะมายืนบนบอร์ดจะยืนได้ไหมแต่
แล้วก็แข่งกันด้วย
แล้วก๊อตจิเนี่ยยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยจะเป็นครั้งแรกของน้องก๊อตจิก๊อตจิก็คือเรียนมาจาก
โทรศัพท์
โทรศัพท์นะครับเปิดจาก YouTube ดูนะครับแล้วครั้งแรกเนี่ยน้องก๊อตจะเล่นเป็นเลยไหมก็คือเขาสอนว่ายังไงครับขึ้นบอร์ดก่อนใช่ไหม
ใช่
เราไปดูกันเลยดีกว่ามาเอาบอร์ดลงมาครับ ดูครับว่าขึ้นบอร์ดเนี่ยเวลาขึ้นคือเขาต้องขึ้นนี่นะครับขาต้องเฮ้ยก๊อตจิขึ้นได้ ไอ้ก๊อตจิไม่ล้มด้วย นี่นะครับโอ้โหอ๋อโยกเหรอโยกอย่างนี้เหรอ นี่นะครับ <laughs> โอเคครับขั้นแรกเขาบอกว่าให้ไถก่อนใช่ไหมหัดไถก่อน ยืนเนี่ย ยืนเนี่ยแล้วก็ไถ ไปครับ หัดไถ
มันเลี้ยวเลี้ยว
ไปก่อนนะฮะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมครับอ๋อนี่หัดไถนะฮะนี่ก็เจียวขาขวา
เนี่ยมันเลี้ยวมันเลี้ยว
นะฮะก็คือเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะอ่อนมากๆครับเวลาเราเอียงทีหนึ่งก็จะเลี้ยวทีหนึ่งฮะ ไถไปดิ เซิร์ฟเลยเซิร์ฟเลย ได้ไหมไปไหม เฮ้ยไปเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อเพิ่งดู YouTube มา ไปด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองใกล้ๆดูลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเลี้ยวไปทางนู้นนะ สุดยอด โอเค หนึ่งสองสามไป นี่ก็กางมือไว้กางมือไว้ ชอบ <laughs> สุดยอดแม่หนูเก่งขนาดเนี้ย
เมื่อกี้หนูเดินลงเลย
โอ้ ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายแล้วก็ขึ้นถ่ายแล้ว <laughs> มันเลี้ยว
ไม่ได้ไม่ได้
บอร์ดมันเลี้ยวโอเคโอเค เอียงทางนี้เยอะๆเอียงหน้าเยอะๆเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้วโอเคนั่นแหละนั่นแหละ จะลุก
สี่ อันนี้เบาๆด้วย เออคุณลูกค่ะ ดัน ดันดันดัน ดันดันดัน เลี้ยว
โอเคถึงแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟสเก็ตวันแรกดูคลิปวันแรกแล้วก็หัดเล่นยากไหม
ยาก
ยากนะฮะแต่พอเล่นได้แล้วนะครับก็ นี่นะครับ วางเท้ายังไงไม่ให้เกินน็อตนะข้างหน้าเพราะว่าท้ายจะกระดก <laughs> เท้าหลังก็อย่าเกินน็อตนะเพราะหน้าจะกระดกนะ นี่มันจะกระดกอย่างนี้เป็นยังไง โหแต่เหนื่อยมากเลยนะฮะลองเล่นแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะเป็นบอร์ดจีนราคาไม่แพงนะครับหาลองมาฝึกเล่นได้นะครับ ก็ สำหรับน้องก๊อตจิวันนี้นะครับอุปกรณ์ก็ถอดออกแล้วนะครับตอนแรกคือใส่ไม่ครบก็คือไม่มีสนับศอกนะฮะลืมเอามาไม่รู้หายไปไหนนะฮะ โอเค
ตอนไม่ถ่ายตอนแข่งอ่ะ
สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้หนูด้วย
ครับกด subscribe ให้น้องก๊อตจิด้วยนะครับและใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็อย่าลืมส่งมาได้เลยที่ต
นี่
รงนี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
bye bye ครับ bye bye สวัสดีครับ เก่งจังเลยวันนี้ ยืนท่าแบบเท่ๆหน่อย ว้าวโคตรเท่ โคตรเท่โคตรเท่โอ้
โอ้ยหนัก
หนักเอาลงเอาลง วับ เฮ้ยผมเท่ผมนี่หล่อผมโคตรเท่จระเข้ฟาดหางเฮ้ย ครับโอเคโอเค นี่นะครับสำหรับคนที่เป็นอัมพาตคนหนึ่งนะครับอยากลองเซิร์ฟสเก็ตนะครับดูกันว่าจะไปได้ไหมดูจะทรงตัวได้ไหมนี่ดูการทรงตัวก่อน เนี่ย อย่างนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะโอเคพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปเลย เลี้ยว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 ทางนี้ฮะกดเท้าลง กดเท้าลงเยอะๆนี่นะฮะตามมาเร็วตามมา ตามมาถ่ายตามมาหน่อยกด กด โอเค เอาแล้วนะกางมือออกบ้าง กางมือออกบ้างเอานะเราติดตามได้นะ1 2 3ไปแล้ว 1 สุดยอดลงมาเลี้ยวได้เองด้วยโอ้โห โอ้สุดยอด โอ้เดี๋ยวพาเลี้ยวก่อนนะ ติดหลุม และนี่ครับ คือ หลังจากที่เราแบบว่า มาฝึกเล่นวันแรกนะฮะก็มีตรงนี้นะฮะ บิ่นนี่นะครับใครที่คิดว่าจะซื้อบอร์ดราคาแพงๆนะครับมาหัดเล่นนะครับก็ลองมาซื้อบอร์ดถูกๆมาลองเล่นดูก่อนได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่ครับก็จะเกิดอาการเสียดายนิดๆนะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อบอร์ดถูกมาหัดเล่นเนี่ยเราก็ฝึกให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปซื้อบอร์ดแพงๆได้นะฮะใช่ไหมก๊อตจิ ใช่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็น นี่ครับเราเลือก Truck แบบ S7 นะครับซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ นี่นะฮะนี่เป็นรุ่นล่าสุดคือเป็นสปริงนะฮะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นสปริงนะฮะข้างล่างเนี่ย แล้วก็เป็นบูทแบบผสมผสานนะข้างล่างข้างหลังเป็นบูทธรรมดา บูทยางนะ โอ้ นี่นะครับ ก็จะเป็นสภาพนี้นะฮะ โอเคเป็นไงมาหมาสนุกไหม หมาสนุกไหมสุดยอดเลยอ่ะไม่รู้ทรงตัวได้ไงตั้งนาน โอ้หมาบอกกลัวนะฮะแต่ว่าทรงตัวได้นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อสำหรับคนที่เป็นอัมพาตนะฮะใครที่อยากลองนะฮะก็ลองได้นะครับแต่ว่าต้องมีคนคอยดูแลใกล้ชิดนะครับคอย safety ดีๆนะครับ โอเคบ๊ายบายครับ บ๊าย ต่อ surf เลี้ยว